สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนนัดที่ สี่ ประจำเช้าวันอังคารที่ หก กันยาก็ปรากฏว่าเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไป หนึ่งศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยอัลเมเรียอยู่อันดับที่ สิบสาม แล้วก็บายาโดลิดอยู่อันดับที่ สิบหก ฮะมี สี่ คะแนนเท่ากันต่างกันแค่ประตูได้เสีย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นยาโกแอสปาร์แล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปคนละ ห้า ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปคือวันศุกร์นี้ก็จะมีจิโรนาเปิดบ้านเจอเรอัลบายาโดลิด ตามด้วยคืนวันเสาร์ที่ สิบ กันยาลาโยจะเปิดบ้านเจอบาเลนเซีย เอสปันยอนพบเซบียากาดิสพบบาซ่า แล้วก็แอตมาดริดเจอกับเซลตาบิโก วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยาเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอมายอร์กา เอลเช่พบบิลบาว เกตาเฟ่เจอโซเซดัด แล้วก็เบเตสพบเบียเรล ก็ปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ระหว่างอัลเมเรียเจอกับโอซาซูน่า